สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดูขั้นตอนการใส่ซิมการ์ดนะครับ ปกติลูกค้าก็จะเอาไปใส่เอง วันนี้พอดีลูกค้าวานให้ใส่ให้หน่อยก็เลยจะมีโอกาสได้ทำการรีวิวนะครับ ถาดซิมการ์ดเนี่ยจะอยู่ในเก๊ะหน้ารถนะครับ ทำการเปิดถาดซิมขึ้นมาจะเห็นเป็นซิงค์เหล็กครอบซิมการ์ดนะครับ กดและเลื่อนขึ้นนะครับ เพื่อปลดล็อกและเปิดซิงค์เหล็กขึ้นมานะครับ จากนั้นเอาซิมการ์ดใส่เข้าไปนะครับ เอา contact ที่เป็นสีทองคว่ำลงนะครับ สังเกตจะเป็นมุมตัด ด้านขวาล่างเนี่ยจะพอดีกับถาดซิมพอดี จากนั้นปิดซิงค์เหล็กลงแล้วก็กดเลื่อนลงนะครับ เพื่อให้ล็อกนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานะครับ คราวนี้มาดูกันที่จอนะครับ หลังจากใส่แล้วจะสัญญาณจะยังไม่ขึ้นเราต้องทำการ reboot นะครับ เครื่องนี้ก็จะ reboot ด้วยการเริ่มต้นการทำงานใหม่ เข้าแอปที่เริ่มต้นการทำงานใหม่แล้วกดใช่นะครับ แต่จอบางตัวนะครับ อย่างพวก ทู เค นะครับ แรมแปดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะการการ reboot จะเป็นการรูดขอบจอบนลงมา จะเห็นปุ่ม reset หรือ reboot ก็จะทำการ reboot ได้เหมือนกันนะครับ อ่า reboot ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่าเสาสัญญาณจะขึ้นมาแล้วนะครับ สัญญาณซิม ขึ้นมาข้างๆนาฬิกานะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ สัญญาณ สี่จี ก็จะขึ้นมานะครับ หลังจาก reboot ให้มาสังเกตที่ความสว่างหน้าจอนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนไปจากที่เราเคยตั้งไว้หรือเปล่า แนะนำให้ตั้งไม่ควรเกินครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อจอจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ อ่าสัญญาณ สี่จี มาแล้วลองมาใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ เราจะลองจาก YouTube ดูนะครับ โอเค สัญญาณเน็ตมาแล้วใช้งานได้นะครับ แนะนำให้ทำการปิด Wi-Fi ไว้นะครับ ถ้าใส่ซิมแล้วเพื่อที่จะไม่ต้องไป มันจะได้ไม่ไปจับพวกฟรี Wi-Fi อะไรพวกนี้นะครับ อ่าสังเกตนะครับ สีเทานะครับ เสาสัญญาณ Wi-Fi ก็คือเราปิดไว้แล้วครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน อ่ากดค้างนะครับ อ่าเห็นว่าปิดไว้แล้วนะครับ ใช้งานตอนนี้จะใช้งานจากเน็ตอย่างเดียวเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ